แต่พี่น้องมาต่อคลิปสองกันเลยจ้ะ นี่ เห็ดดอกสวยๆสวยๆเริ่มต้นด้วยเห็ดดอกสวยๆ สำหรับคลิปสองนะคะ นี่จ้า งามๆเลยพี่น้องคนน่ะ เฮ้ย ตัดขากัน นี่ดอกหนึ่งโอ้ยขอย่างกายเล่าไป นี่ นี่จ้ะ สวยสวยนี่จะดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย สาวกาฬสินธุ์เหลียวไปทางผู้หลายหลาย เดี๋ยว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  เอาดอกนี่ก่อนจ้ะ นี่ นี่ แข็งแข็งเลยพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยว นี่จ้ะ คุณนะว้ายดอกหน่อยก็มีเหียจ่อยวางหันนี่ นี่ดอกหน่อยแล้ว นี่จ้ะ นี่ นี่ดอกหนึ่งอืดนั่น ลืมปิดขาเดี๋ยวพี่น้องสิดาปิดกัน เนี่ยสองดอกพี่น้องเบิ่ง แฝด เห็ดป่านี่ชอบออกแฝด นี่จ้ะ นั่น โอ้ยสาวกาฬสินธุ์เหยียบได้นี่วังหันนั่นแมนอีหลี นี่ นี่ โอ้อันนี้ อันนี้บ่เอานะคะ นี่ที่จริงเอาได้อยู่แต่ว่าบ่เอามันนิ่มแล้ว นี่ค่ะ นี่ นี่ สิตัดขาอยู่นี่ละ นี่จ้ะพี่น้อง ตัดขาเลยโอ้ยอันนี้ไหม อันนี้ไปแปลงเอาอยู่เฮียนนี่ดอกน้อยมันก็มี นี่จ้ะ เหมือนดอกนี่ <laughs> โอ้ย มันติดกันนี่เอาออกซะ จังใดจะไปเกิดใส่กันจังสัน นี่ เสียดายแต่ว่าหมู่บ้านบ่มา มันได้บานเนาะค่ะพี่น้องนี่ อยากได้แต่รุ่นนี้แหละนี่เนาะค่ะ อยากได้แต่แบบนี้แหละนี่ นี่ นี่ นี่งามๆเลย อันนี้ใส่การได้บ่ โอ้ยอันนี้บ่เอาดอกพี่น้องนี่ กระสินเหลียวไปเห็นอีกแล้วอยู่ไกลๆแดงจึงคืงอยู่ป๊าดบานถิ่มกระไหล พุ่นนะพี่น้อง เมื่อวานนี่มานี่พอดีเลยพุ่นนะ บานถิ่มกระไหลจ้ะพุ่นนะ โอ้ยอันนี้ก็อยากนิ่มแล้วบ่เอาค่ะ เฮาสิหาเอาแต่ดอกอ่อนๆเนาะค่ะ นี่ดอกจังสิ เฮาเอาอยู่นี่ กำลังขึ้นกำลังขึ้นโอ้ยบ่น้อยแล้วล่ะนี่ โอ้ยน้อยก็มีน้อยก็มีน้อยก็มี นี่จ้ะ นี่น้อยๆกำลังขึ้น นี่ค่ะ อันหนึ่ง นี่จ้ะ นั่น นี่จ้ะ เห็นบ่เห็นบ่ มาเป็นคูเป็นคู นั่นอุ้ยมีดอกหน่อยอีกจ้ะนั่น เดี๋ยว ตัดขาง่ายๆเห็ดนี่เพราะว่ามันขาเตี้ยเนาะค่ะ สามดอก นี่จ้ะ นั่น อุ้ย สุดยอด นั่น ว้ายสุดยอดเลยนี่เห็นบ่อืม อืม นี่ต่ำอีกแล้ว นี่ นี่พี่น้องดอกหนึ่ง นั่นจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง นั่น สองดอกเบิ่งสองดอกนั่นก็เด้อ โอ้ยอันนี้นิ่มแล้วพี่น้อง เออ ได้เยอะนี่ นี่ดอกหนึ่ง นั่น เดี๋ยวไปคือเน่าบ่ นี่จะดอกหนึ่ง โอ้ยนี่ดอกหนึ่งย่างกายเสยเลยโอ้ยนะ นี่จ้ะ นั่น เดี๋ยว เอาไปตัดขากัน เรียกกะกัดข่อย ทั้งเรียกทั้งไร่ทั้งยุ่ง อันนี้เห็ดเผิงอันคนละสายพันธุ์นะจ๊ะ สายพันธุ์แดงกับสายพันธุ์ขาวบ่ ไปต่อค่ะไปต่อ หาบ่ทันทั่วป่าอยู่นี่ดอกหนึ่ง สาวกาฬสินธุ์เลียวไปเห็นแล้ว บักหลายดอกจ้ะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะอึด มันดอกมันแดงค่ะ เลี้ยวไปไกลๆก็เห็น นี่ค่ะ นั่น จ้ะอุ้ยสามดอกสี่ดอกจ้ะ เนี่ย สี่ดอก นี่ นั่น นั่น นี่ เดี๋ยวไปเอาเนี่ยมาตัดกัน จ้ะพี่น้อง โอ้ยกล่องมั่วบ่ กล่องก็เป็นสีมั่วๆแท้ เดี๋ยวเด้อ ตัดขาแล้วเดี๋ยวสิปรับใหม่อยู่ โอ้ยอันนี้เอาออกหลายโพดไว้นี่ นี่ อันนี้เสียนดินกิน นี่ค่ะ น้องมึงดอกนี่ เถ่าก่อนเฮาบ่เดี๋ยวสำรวจกัน ว้ายแข็งแข็งเบิ่งดูล่ะ พุ่นน่ะ นี่จ้า พุ่นน่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง สองดอก อุ้ยนี่กำลังขึ้นจ้ะ กำลังขึ้นกำลังขึ้น อุ้ย หักจ่อย อันนั้นเถ่าแล้ว อันนี้ก็เถ่าแล้ว ห่วยอันนี้ก็แข็งแท้ เว้ย มีอีกมีอีก นี่จ้ะ นี่ อุ้ยเดี๋ยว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 เจ๊เบิ้งเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อให้เอาดอกนี่ก่อน นี่ นี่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 เห็นปะ โอ้ยเน่า นี่อันนึง นี่ จ้ะ เดี๋ยวดอกใดบานเขาสิบ่เอาเนาะค่ะพี่น้องตัดตัดนู่นอันนี้ ดอกรุดแล้ว ดอกอ่อนๆอยู่ นี่จ้ะ นี่ นี่ อืม ยังบ่คันได้เครื่องปลายเด้พี่น้องสาวกาฬสินธุ์หาอยู่นี่ แต่อันอยู่หม่องเลาะทางเขานี่ได้นี่จ้ะ ปลามันใหญ่นะคะ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง ได้สองถังแล้วบาทนี้เฮาสิเฮ็ดเป็นคลิปที่สามนะจ้ะ โอเคไปต่อจ้ะ